มาต่อกันที่เรื่องของกฎหมายจราจรนะครับ พันตำรวจโทนิรันดรโกมลรัตน์นะครับสารวัตรจราจรสน.โชคชัยก็ เน้นย้ำให้ประชาชนต้องให้ความสำคัญกับการเคารพกฎหมายจราจรโดยเฉพาะการสวมหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะลงไปอีกก็คือเรื่องของสวมหมวกกันน็อกให้เด็กนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็จะมีการจับปรับอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ พันตำรวจโทนิรันดรโกมลรัตน์สารวัตรจราจร สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยกล่าวว่าในแต่ละปีจะมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจาก จักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุจำนวนมากนะครับโดยตัวเลขตั้งแต่ต้นปี 2553 จนถึงปัจจุบันนะครับมีคดีจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ผิดกฎหมายจำนวนถึง 485 ครั้งในจำนวนนี้มีทั้งอุบัติเหตุและการฝ่าฝืนกฎหมายจราจรจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 5 ครั้งบาดเจ็บสาหัสอีกถึง 15 ครั้งนะครับและมีบาดเจ็บปานกลางอีก 140 ครั้งส่วนใหญ่ผู้ประสบเหตุก็จะเป็นเยาวชนและมีเด็กตั้งแต่อายุ 2 ขวบถึง 15 ปีประสบเหตุด้วยถึง 16 ครั้งเป็นที่น่าตกใจว่าการบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นส่วนใหญ่เป็นเหตุมาจากการไม่สวมหมวกกันน็อกโดยเฉพาะเด็กที่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญดังนั้นจึงขอแจ้งให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดหากเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเห็นไม่สวมหมวกกันน็อกให้กับเด็กและเยาวชนจะดำเนินการจับและปรับผู้ที่ขับขี่หรือผู้ปกครองทันทีแต่หลังจากนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ในพื้นที่สน.โชคชัยนะครับก็เกิดจากรถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ยก็จะทำให้ ถึงกับเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นการสวมหมวกนิรภัยก็จะช่วยลดความรุนแรง จากอุบัติเหตุนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับคือปกติแล้ว เจ้าที่ตำรวจจราจรสน.โชคชัยนี่ก็บังคับใช้อย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนที่เป็นเด็กเนี่ยอาจจะมี การ อารมณ์อร่วยนะครับ ผ่อนผันให้ ต่อไปอาจจะต้องมีการผ่อนผันให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับก่อนที่จะ ดำเนินการจับกุมผู้ปกครองนะครับที่ขับขี่แล้ว เด็กซ้อนท้ายไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ